พาดหัวข่าววันนี้ด่วนข่าวดี บัตรคนจนเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เตรียมใช้เงินใช้ได้เจ็ดสิทธิพิเศษครับกับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่เดือนมิถุนายนแล้ว ผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังคงได้รับเงินช่วยเหลือจากบัตรคนจนเหมือนเดิม โดยวันนี้เรารวบรวมข้อมูลปฏิทินวันโอนเงินเข้าบัตรคนจนมาบอก แต่ต้องย้ำกันว่าวันที่ระบุข้างล่างนี้เป็นวันเริ่มโอนเงินเข้าบัญชี ซึ่งคลังจะทยอยจ่ายให้เรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกคน ดังนั้นผู้ถือบัตรคนจนอาจจะได้รับเงินหลังจากวันดังกล่าว โดยเพจ เฟซบุ๊ก สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด กรมประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดได้โพสต์คลิป พร้อมระบุข้อความว่าเตรียมใช้เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนมิถุนายน หกสิบสาม ใช้ได้เจ็ดสิทธิ์ โดยเนื้อหาภายในคลิปมีดังนี้ สำหรับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนยังใช้ได้ปกติ ยังไม่มีการหมดอายุสำหรับท่านที่มีบัตรทั้ง สิบสี่ ล้านคน ในเดือนมิถุนายน หกสิบสาม นี้ ก็ยังคงใช้ได้เจ็ดสิทธิพิเศษครับ หนึ่ง วงเงินซื้อสินค้าของกินของใช้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการ ใช้ได้คนละ สองร้อย บาทและ สามร้อย บาท ตามเกณฑ์รายได้ซึ่งเงินจะเข้าบัตรในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกสิบสาม สอง ค่าเดินทาง รถโดยสารสาธารณะ รถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้า รถบขส รถใต้ดินใช้ได้คนละ ห้าร้อย บาท เงินเข้าวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกสาม สาม วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งจะตัดรอบที่ สาม เดือน ได้ส่วนลด สี่สิบห้า บาท ท่านนำบัตรไปรูดก็จะได้ทันที สี่ เป็นเงินคืนภาษีของยอดเงินที่ใช้จ่ายที่เข้าร่วมโครงการ เดือนหนึ่งจะได้สูงสุด ห้าร้อย บาท เงินที่เข้าวันที่ สิบห้า มิถุนายนสามารถกดเป็นเงินสดมาใช้ได้เลย ห้า เป็นเงินส่วนลดค่าน้ำประปาสำหรับท่านที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่เมื่อท่านไม่ใช้น้ำที่เกินเกณฑ์ที่กำหนด ก็คืนเดือนหนึ่งละ ร้อยบาท เงินเข้าวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกสาม สามารถกดเป็นเงินสดมาใช้ได้เลย หก วงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าประจำเดือน ซึ่งท่านต้องใช้ไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดคือไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาท เงินเข้าวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกสิบสาม สามารถกดเป็นเงินสดมาใช้ได้เลย เจ็ด เป็นเงินพิเศษช่วยเหลือสำหรับท่านผู้สูงอายุได้คนละ ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้ ซึ่งเงินส่วนนี้ทางคณะกรรมการผู้สูงอายุได้มีมติต่อยอดยาวไปจนถึงเดือนกันยายน หกสาม เงินจะโอนเข้าบัตรในวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน แต่ยังไม่แน่ใจว่าเงินจะเริ่มโอนเข้าเดือนไหน ทั้งนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดยังไม่มีการประกาศในเรื่องของการเปิดลงทะเบียนใหม่ แต่ใครที่มีบัตรเดิมอยู่แล้วยังคงใช้ได้ปกติ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ